ส้มตำเจ๊ไหมเมืองหัวหินโอ้ดูคล่องมากทุกคนสังเกตนะเจ๊ไหมเขาจะเร็วมากเลย
ครกหนึ่งกี่นาทีเร็วมากอ่ะ
ไม่มีการนับค่ะ
ไม่มีการนับประสบการณ์ล้วนๆเลยนี่เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหดูโอ้ยปลาแดกปลาแดก
สะสมประสบการณ์ลูก20 กว่าปีแล้ว
โอ้ขาย
โอ้โหเปิดมาแล้ว20 กว่าปีเหรอคะ
เฉพาะตรงนี้20 กว่าปี
ป้า
ปาดโอ
พริก ปลาร้าสูตรเจ๊เองเหรอคะ
้
ใช่ทำเองเนี่ย
โอ
นี่โอ้นี่ทำเองเหรอครับปลาร้า
้
ค่ะทำเองเมื่อวานก็เที่ยวไป2
โห
โอ
ติ๊บอาทิตย์ละ 2ติ๊บ
้นี่ครับเจ๊ไหมทำเองทุกจานเลยเหรอ
เป็นยำหอยแครง
ใช่
โอ้นี่ครับ
ทำเองทุกจานค่ะจะไม่ปล่อยให้ใครทำหรอก รสชาติมันเปลี่ยน
<laughs>
อ๋อรสชาติจะเปลี่ยน
อ๋อนี่ครับ
ใช่ใช่
เจ๊ไหมตำทั้งวัน
นี่เห็นไหม
ส้มตำยำลาบทำทุกอย่างเลย
ยำ ใครมาก็อาจจะเผื่อใจนิดนึงนะเจ๊เขาตำสด
ใช่ตำคนเดียว
ตำเองทุกเมนูเลย
แทบไม่ได้พักเลย
เส้นทะเล 2ต้มแซ่บ2ข้าวเหนียว10ขนมจีน5อ่างข้าวเหนียว10
โอ้โห รัวๆเปิดทุกวันไหมครับ
ยกเว้นวันอังคาร
อ๋อเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะใคร
เจ๊เกิดมาแล้วถือครกกับสากมาเลยใช่ไหมคะเจ๊นี่
<laughs> ที่สำคัญนะเขาตำเองหมดเลยหมูน้ำตก งับเขาให้
อันนี้เด็ดมากเข้าปากแล้วว้าวมากเลยถึงลิ้นแล้วแบบอร่อย
เฮ้ย ให้ดูนะ
เดี๋ยวมาลองเบิ้งสิแสบบ่ คือแสบเหรอ
อุ้ย
คือแสบเทวาเนาะ
เดินเข้ามาจะเห็นเด็ดมากเลยไส้ย่าง คำนี้
ไส้นุ่มมากแซ่บเนาะ
ใครมาหัวหินนะต้องมาลองเลยนะ
ร้านส้มตำเจ๊ไหมค่ะทุกคน